เอาแรกวันนี้ไปทำบุญกันก่อนครับพุทธศาสนิกชนรวมทอดกฐินวัดกาญจนารามตำบลกระแดะอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเพื่อนำปัจจัยปรับภูมิทัศน์สร้างกำแพงวัดได้ปัจจัยว่า300,000 บาทเลยทีเดียวครับโดยที่วัดกาญจนารามอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากรวมแห่พากฐินรอบอุโบสถก่อนพิธีถวายพากฐินแด่ภิกษุสงฆ์นะครับเพื่อนำปัจจัยไปบูรณาศาสนสถานและประกอบกิจสาธารณประโยชน์โดยมีนายโกวิท ศรีไพโรจน์อธิบดีอัยการสถาบันข้าราชการฝ่ายอัยการเป็นประธานองค์กฐินพระมหาสมชัยขันติคโมเจ้าอาวาสวัดกาญจนารามเจ้าคณะตำบลกระแดะเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับมีพ่ออ้อของเราพ่ออ้อทัศนียาพรดวงแก้วไปรวมด้วยนะครับน้องอ้อม
นั่นแหละค่ะ จากนั้นค่ะประธานองค์กฐินค่ะ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยถวายผ้าผ้ากฐินและเครื่องอัฐบริขารแด่พระภิกษุสงฆ์จากนั้นประธานฝ่ายสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถากรวดน้ำแล้วก็มีการมอบของที่ระลึกให้กับพุทธศาสนิกชนที่ไปร่วมงานแรกแต่วานี้แต่วันนี้เห็นว่าฝนตกมาไม่คาดสายแต่ว่าชาวพุทธของเราก็ยังมารวมกันทอดกฐินโดยพร้อมเพรียงกันไม่มีใครลบหนี้ไปไหนนะคะสำหรับยอดเงินที่ได้จากการถวายผ้ากฐินนะคะแรกแต่วานี้รวมเป็นเงิน 353,900 บาทค่ะ ก็จะมีการนำเอาเงินตรงนี้แหละค่ะ ไปปรับภูมิทัศน์สร้างกำแพงวัด แล้วก็สร้างสาธารณประโยชน์กันต่อไปนั่นเองค่ะ
ก็ถือว่าได้เงินไม่น้อยนะ300,000 ว่านะครับ
300,000ว่ากันเลยทีเดียวค่ะ